ฮะ
It's over.
โดนแล้วเหรอ
Time to die.
เฮ้ยเอาว่ะ โอ้ปวดเยี่ยวว่ะ
Hush now. I am a shadow.
แข็งไปเหรอเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่แข็งใหม่แข็งดิ โอ้โห มันวิ่งหนีเลย มันไม่ยอมแม้กระทั่งโดนแข็งนะ
My blade quivers. I am the blade. Just one knife? I can't work like this.
ไม่มีคนนะข้างบน อะไรโอ้มึงมี skill คนเดียวหรือไงวะไอ้สัสฮะ โอ้โห เฮ้ยเสียเบิร์ดโอ้ยไม่ใช่เสียเบิร์ดไหมเนี่ย ไม่ใช่เสียเบิร์ดนี่หว่าโอ้ยอะไรกัน สองคนค้ำไม่สู้เขา อะไรวะ
อะไรครับครับเสีย เวิร์ดครับ
What are my orders?
โอ้ ผมนึกว่าเสียเบิร์ดครับเมื่อกี้ใครครับ เสียเบิร์ดเล่นตัวไหนเนี่ย
โอ้ผมเองครับ ผมเองครับ
อะไรสู้ไม่ได้ได้ไง
An ally has been defeated.
โอ้เสียเบิร์ดทำไมสู้ไม่ได้ครับเมื่อกี้อะไรกันครับ
เฮ้ยมันผิดพลาดกันได้ครับ
เสียใจเลยเปล่า
An enemy has been defeated.
ผิดพลาดนะผิดพลาด
ผิดพลาดเหรอ พลาดกันได้นะ ไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร
ใช่ครับผิดพลาดกันได้นะ
You have defeated an enemy.
ป้อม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 
Double kill. Enemy ultimate.
เฮ้ยเอ้ยสับไม่โดนกูว่ะเฮ้ย บ้าหรือเปล่า โอ้ มันอ้อมกูเลยว่ะ โอ้ ไอ้ย่าสี่ตัว มันก็เถื่อนเกินไป ลุมสกรรมกู เถื่อนเกินนะช็อตนี้นะเถื่อนเกินนะ เถื่อนเกินไปใจเกินเปื่อน
Ninaho Nakaparan Evalbanin.
ฮะ เอาไงเข้าเลยไหม เนี่ยมันติดสโลว์แล้วเนี่ย มันหนีขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันรอ skill โหลดหรือเปล่าเอารอให้มัน skill พร้อมก่อนไป ให้มันเข้ามาตอนมันพร้อม
An enemy has been defeated.
เอามังกรเลยปะใครพร้อมเอามังกรปะ
Defeated an enemy. Double kill.
อะไรเนี่ยสดเกินนะโดดเข้ามาในวงเนี่ย
Team has destroyed a tower.
จะบินหนีมันจะบินหนี
Has been defeated.
โดดข้ามไปได้
Down.
อ้าวไอ้นี่มาแย่งบัฟฟ้ากูเฉยเลย
My blade quivers.
อะไรเนี่ย โอ้โหแม่งแย่งบัฟฟ้ากูแม่งเอ้ย
I
เล่นคุ้มจริงๆนะพวกมันนะ ไม่เสียเปรียบไม่ยอมเสียเปรียบเราเลย รอแป๊บแล้วกัน
My blade cuts.
จะมาไม่ยอมแบบนี้ไม่ได้หรอก ต้องยอม
I'm here for you.
ของไม่พอมันต้องยอม
Beware of the brush.
เอ้า วิ่งกลับหลัง
Onslaught. An ally has been defeated.
โอ้อยู่คนเดียว
Enemy double kill.
โอ้โห5 ตัวเลยเหรอ มันทำได้ไงวะมันเป็นทีมซ้อมมาเนี่ย
Shut down.
เว้ยได้
Tower has been destroyed.
เล่นยากว่ะพอมันอยู่ด้วยกันอย่างนี้
Ace.
เราเอาคนดูมาเราไม่รู้ใจกันนะ <laughs> ใครเป็นใคร
Keep an eye on. Keep an eye on Telenos.
เอาเลยโฟเรน มันเห็นกูแล้ว โอ้กวนตีนี้
It's over.
โดน
Time to die.
An enemy has been defeated.
โดนล็อกอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้
I'm here for you.
โดดไวเกิน
Keep an eye on Telenos.
I am
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
โอ้แข็งไม่ได้ตายอย่างนี้
Enemy ultimate.
มี skill ไว้สวนอยู่เมื่อกี้
You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
แพ้ไฟ ตาย4ตัวรวดทีมเรา เอาเรื่อง
Your tower has been destroyed.
พลาดพลาด
Naho Nathaparan Evalbanin. I'm ready for you.
แข็งโดนก็ได้เมื่อกี้สวนได้อยู่
Protect yourself. Retreat.
เอาดิรออยู่ มันอยู่รอบๆแล้วนี่แหละ อยู่ข้างบน
I am a shadow. I am blade.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
I am blade.
Your team has destroyed a tower.
มันหนีมันหนี ใครตีบ้านเราอยู่
Your tower has been destroyed.
นครนคร คอตีบ้านนครตีบ้าน
Shut down.
ตีไปตีไป
Your team has destroyed a tower.
Hush now.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Retreat.
I'm ready for you.
อะไรมาโดนใส่กูโอ้ยถอยมาถอยมา
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
Just one knife? I can't work like this.
My abilities are on cooldown. Hold on.
รู้อยู่
I'm coming.
ตีไม่ออกเลยว่ะโอ้โห สตันหลายดอกเกิน สตันนาคอสตันออโร่โอ้โห
An enemy has been defeated.
ปุกปักปุกปัก
An enemy has been defeated.
คุ้มไหมวะเนี่ย
Kratos has been defeated.
มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามันเพิ่ง
Keep an eye on our might golem.
เมื่อกี้เห็นบัฟหายไม่ใช่สีมันจาง โอ้
Retreat!
เอ้าโดดไม่ถึง
Protect yourself!
อะไรวะ
An ally has been defeated. Ultimate! You have defeated an enemy.
อะไรกูโดดใส่คลิป
Clear minions in middle lane.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Advance on the enemy. Nakroth.
เอ้าไม่ผ่านกูเหรอ ดักวาร์ปกลางทางเปล่าวะไอ้นี่ นาคอส มึงเลี้ยวซอกไหนเนี่ย ไอเวน ยังวาร์ปยังหลบวาร์ป
An ally has been defeated.
Clear minions in Slayer Lane.
Ultimate.
เอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย
Shut down.
ช่วยมันทำไมอ่ะ
An enemy has been defeated. Onslaught.
เดี๋ยวนะ ตีตัวเลือดน้อยสุดจริงปะเนี่ย
My blade quivers. I'm made for you. I am blade.
Attack the Dark Slayer. Been defeated.
I'm made for you.
วู้
Retreat.
ยังได้
I am blade.
Ultimate. Keep an eye on Slayer. Protect yourself. Recalling.
My
An enemy has been defeated.
Beware of the brush.
เออให้มันได้งี้ดิสัตว์
Double kill.
Beware of the brush.
โดดกับหลังกูงงเลยช็อตนี้
Your tower has been destroyed.
It's over.
หนีแล้วนะเขาหนีเร็วตาย
Time to die. Prey acquired. I am a shadow. I am blade.
Shut down.
I am blade.
Double kill.
I'm made for you.
Triple kill. An ally has been defeated. Quad kill. Your team has destroyed a tower.
พีจี มาดิ มาดิเออถอยทำไมอ่ะ
Never.
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
เออ มีถอยด้วย ขนาดบ้านจะแตกขนาดนี้ยังกลัวตายนะ
Victory!
ไม่เอาตัวเป็นโล่ให้บ้านเลย ไหนๆก็แพ้แล้วไหมเพื่อนไม่ด่าหรอก
Kill.
กดไลค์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  มีบัตรเบิ้ลดาวเหรอ